สวัสดีพี่น้องค่ะ กินข้าวเด้อ ต้มไข่ทอดปลาหมึก อันนี้แจ่วบองยายหนิงตำเอง แล้วก็น้ำยาขนมจีน แผ่นแท่นกล่อง มาเด้อค่ะ
เดี๋ยวมาทามือ
ฮ้อนๆ ย่านมันติดมือ <laughs> เอาน้ำมันทา ต้วยเอาวะเนี่ย ว่าสิต้มหน่อไม้ฮะ ผักกาดมา ติดมือบ่พ่อ ได้ของดีอะ ไข่ต้ม ข้าวหน่วย ไข่ขาว ไข่แดง กินเบิด กินน้ำขนมก่อน เป็นตาแซ่บจ้ะ
ผักบ่มีจักเส้น
มีแต่อันสลัดในตู้ เอาบ่ อื้อหือ ปอด แซ่บพี่น้อง ข้าวก็บ่ได้นึ่งซุมื้อดอก โดนๆ จะนึ่งพี่น้องค่ะ นึ่งข้าวเจ้า ตุ้ยเอาปลาแดกมาแต่บ้านเฮา ไปซื้อเพิ่นก็แซ่บแท้เด้อ ข้าวเหนียวก็ได้ ห่อละ 10 บาท คิดอยากมันก็แซ่บเนาะ อิหยังก็ได้ แดดดีครับ เมื่อคืนนี่ฮ้อนฮ้อน บ่ทันได้ออกกำลังกายซ้ำ เหงื่อแตก บ้านเฮาปันยังหนาวอยู่เด้ อาทิตย์นี้ก็สิสิ้นเดือนมกราเนาะพี่น้อง อาทิตย์หน้าก็กุมภา วัคซีนก็หลายแล้ว ป้องกันโควิด เข็ม 3 เข็ม 4 กบเมืองศรีก็เดือนหน้าจ้ะ เข็ม 4 เพราะว่าซิโนแวค 2 แอสตรา วันเทศบาลพารา ใครฉีดแอสตรา 2 เข็ม เข็ม 3 ก็เป็นไฟเซอร์ ในปุ่มคือพาเด็กน้อยไปฉีดอยู่
อืม
เด็กน้อยที่นี่เข็มใด
เข็ม 2 เข็ม 3
ขอแค่ ฉีดอย่างเดียว แจ่วไข่คือแจ่วไข่บ่พี่น้อง หัวหอมกระเทียมพริก ตำใส่น้ำปลาร้า ชูรสน้ำปลาเท่านี้แหละ คุยกินกับข้าวไปนี่ กับบักแตง เขือ แล้วแต่ผู้มักคือว่าล่ะ ผักเนาะใส่ขนมเส้น มันในเว้นติพ่อ
อืม
มัน 27 บ่
28
ฮะ
อืม
มัน 27 หรือ 28
28 ไหมครับ
เขาไปหาหมอมื้ออื่นแล้วซั่น 29 แม่นบ่มื้ออื่นนะ
อืม
ยังนึกว่าวันอาทิตย์พุ้น นับจั่งใดว่าประมาณวันที่ 27 28 แล้ว ก็ลอกมื้อเช้านี่หยอกกัน แม่นบ่
แม่น
เอาพวกเจ้าตรวจสุขภาพมันเลย
31
เอาดีขอกำลังคัน ฮะ พอดีบ่
อืม
ว่าหยังว่าหยัง ตอนกับนี้ก็พอ สดไข่กันแล้ว หยอดน้ำปลาแล้ว แจ่วเครื่องสด พี่น้องคะ ลุงคนกับขัว เครื่องหอมกระเทียมพริกข่าตะไคร้ ยายหนิงตำสดเลย ก็ใส่พริกป่นน้ำมะขาม แซ่บคือกัน ยามออกไปตลาดก็อยาก ไปซื้อเขาเจ้ากระปุกละ 20 มาจ้ำ เลยเฮ็ดเอง ไข่ก่อน แบบใด ยำก็เป็นหน้านี้ไปทางนี้
น่ากินจี่หนังเลย
หมึกแห้ง ข้าวเบิดเป็นกล่อง หนังยังอยู่ส่ำเก่า แซ่บเด้อพี่น้อง เมนูจี่หนังก็ได้ เฮ็ดแจ่วขมๆ เนาะ ทุบออกดีๆ ขูดให้มันสะอาดขาว หั่นๆ มาเนี่ย หนังวัวหนังควาย แซ่บคือกันพี่น้องค่ะ แกงใส่ผักขี้เหล็ก ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์เด้อพี่น้องที่ติดตาม ขอบคุณพี่น้องที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ออเดอร์รัวๆ นะคะ สบู่แหนมไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ